อ้าว ไปไหนมาจากไหนอ่ะ คือมาหอดพี่ <laughs> โอ้โพดโพดเนาะเจ้าเนาะ
มาหาอ้าย
ฮะ
มาหาอ้าย
ผู้ใด
เจ้าบ่ฮู้จักบ่
ผู้ใด
ข้อยก็บ่ฮู้จักคือกัน
เอ้า อันนี้มันบ่แม่นบ้านน้องคู่เด้จะมาผิดบ้านบ่
ฮะ แม่
<laughs>
มาหาอ้าย
อ๋อ เอาผู้ใดเขาบ่ฮู้อีหลี
นึกว่าคือว่าแล้วแล้วไปเบิ่ง เดี๋ยวอีหลีจ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งว่าผู้ใด
ผู้ใด
ฮะ ค่อยไปเบิ่งผู้ใด
โอ้มีแต่อัน สวัสดีน้องเต็ม สวัสดีจ้า เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วทุ่มครึ่ง สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแปมลำเพลิน
อีผากมึงเอ้ย
เอา
มึงล่ำเรื่องหยัง
ล่ำเลียงแก้วน้ำลิง
คืออยู่ดอก หนามึงคืออยู่
เอางี้พ่อมาแต่สาย
จักนี่น้ำถามเราอยู่เดียวนี่
มาแต่สายคือบ่บอก
เดี๋ยว
เนี่ย
คอยหู้แล้ว
นี่พิรุธด้วยนี่
เจ้าหูว่าข่อยบ่ล่ำจะสิมาเป็นพ่อพญาแทนข่อยแม่นบ่ ปาดแผนสูงเนาะเจ้าเนาะ
สิมาสมัครเป็นพ่อพญาอีหลีบ่พ่อ
เออ
อามาตย์ฝ่ายซ้ายอามาตย์
ข้อยนี่นะเป็นพ่อพญา
แผนสูงอีหลีพ่อใหญ่อสิ
ฝ่ายขวา
ให้ข้อยเป็นแม่พญาตัว
ตะ อีมีอีกผู้หนึงที่สิมาเดี๋ยวนี้ เอกน้องคู่น่ะแหมโอ้ยทายพอกันเอาฮะ
โอ้ย มาน้ำไผ่
เอาอีกมาอีกผู้หนึงเด้อ
มาน้ำไผ่
หามาอีกผู้หนึง
ฮะมาน้ำไผ่ เอาก็มาอย่างกันเนาะ
เอา
หามาอีกผู้หนึงบอกมันจะเป็นสามคนก็จะสามก่อนเสาพอดี
ไปใส่ห้องหากินกาแฟแบบ
โอ้ยกาแฟนักสินอนแล้ว
กินข้าวแลงไปซั่น
3 ทุ่มเขาก็นอนแล้ว
ยายไปกินข้าวลาลาเขานัดลาทุ่มหนึ่ง
ปลาเผาบ่ ปลาเผาบ่
เขาซ้อมกันเขาบ่ได้ค่อยได้กินดอกช่วงนี้
ปลาไปกินปลาเผา แซ่บบ่
แซ่บแซ่บโจลาบเป็ดอ่ะ
จบเลย
อ้าย
เดี๋ยวอ้ายอีหลีบ่เด่น
อ้ายอีหลี
เอาสวัสดีครับ
ลูกแม่มันเป็นน้องแม่ข่อย
เอาตี
แม่เจ้าเป็นพี่แม่ข่อย
เสื้อสายหมอลำตัวนี้เนาะ
ไปหิวข้าว
ฮะ
มันบ่เป็นหมอลำดอกบักอันเนี่ย
ไปเยอะ
เออ
เป็น
ช่องพลังเงียบมาก
ไปหากินข้าว
โอ้ยพอเจ้าคือบ่เอาลูกจะมานำ
พี่ ใช่พี่ นี่
ฮะ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เงิน
แต่บอกให้เราแงกกล้องขึ้นบ่ต้องย่างออกไกลๆก็ได้แงกขึ้นก็ได้
ไปบ่ไป
ไปเลยไปเลย ไปไป
ไปล่ะ ไป
ลาไปลาจะไปนอนแล้วพ่อ
โอ้ยผากเอ้ยนอนเมื่อคืนโอ้ยลืมไปว่าบ่ได้นอนเนาะ
เอาให้เพื่อนคบกัน เจ้าเป็นอย่างแม่
เนี่ยก่อน
เป็นไผมาจังไดนี่ แล้วว่าหยัง
เออ
บ่ใช่สิถามหยังดอกว่าหิวข้าว
เออไปไปเดี๋ยวจังถามกัน
นั่นนั่นพาเพิ่นไปกินข้าว
แต่แต่สิโสกันน่ะหิวข้าวแฮง
เออ
กินแต่มื้อเช้าพู้นแหมกินบ่ายสี่
เออไปไป
โอ้บ่ได้เถอะโอ้ยพ่อเจ้าคือบ่ล่ำเป็นคือเพิ่นเด้อพ่อ
เออ โอ้ยเสร็จรถเห็นแน่
เรารับ
พ่อเพิ่
ยาว
เป็นอยู่ติ
นก็อยู่ซุมแพบ่
รับเป็นอยู่บ่
ฮะ
เอาแล้วแต่งก่อนล่ำผู้หลาเด้
เออ
เราแต่งชื่อเรารับบ่เป็น
เข้าเล่าไข้กว่าเจ้าอยู่
โอ้ยแต่งเป็นแต่ตัวเพิ่นล่ำเป็นเพิ่นก็สิแต่งเป็นแต่ตัวบ่คือทำนองซะบ่เนาะ
เออ
เฮ้ยเราเดาไปกันละ
มึงอยู่ฮอด
ป๊าดพวกแกเงินบ่ทันแล้วอยู่ โอ้โห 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 ลำเพลิน
คูเปอร์อยู่ตรงนี้
โอ้คูเปอร์ เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปคูเปอร์ไปเร็ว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 ไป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  ไปเร็ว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 
เพื่อนสนิทลำเพลิน
ไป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 ลงมาลงมาลงมาไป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  ไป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 
คูเปอร์ฉลาดนะ
ไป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 เล่ไปไปเลยไปเล่เล่ไปไป
ไม่อย่าไปเชื่อตาตาโกหกคูเปอร์
ไป ไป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 
การตาเลย
ไป
ให้เลยลูกเอาเลย
ไปไปไปเล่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 ไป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 เร็ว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  เร็วเร็วบอกโอกาสโดด เอา เอาโอ้โห โอ้โหโอ้โห พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนหรือเปล่าไปโรงเรียนหรือเปล่า
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไปโรงเรียน
วันอาทิตย์ไม่ได้ไปตื่นสวย
บอกว่าหยุด3 วัน
โอ้ teacher บอกว่า teacher นี่คืออะไร teacher คือใคร
คุณครู
โอ้คุณครู
เราซื้อ
เอ้าอยู่โรงเรียนมี teacher ไหม teacher คืออะไร อุ้ย
ได้มาจากนี้แหละ
จือเอาเมื่อกี้นี้
น้องอยู่อนุบาลไหน อนุบาล3โรงเรียนไหนอ่ะ
เรียนอย่าง
คิดไม่ทัน
โอ้คิดไม่ทันโอ้
คิดไม่ทัน
ตีคนนะ
เออเออเออ
ตีคนก็ได้นี่
เฮ้ยเออเออ
ประเภทตีเฮ้านี่ที่เผลอ ฮะผู้ใดตีนะแป๋ว ขอโทษจ้าก่อน ไป
ขอโทษจ้า ทำไมไม่พากันใส่เกิบโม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  โมโม เอา ท้ายแล้วเราติด8 นาทีน่ะ
บัวครับมันคือติ่มเยอะ
ไม่จะเกาะ โอ้มันก็เต็มแล้วเนาะ
ลากออกแล้วตีตัง
ลบออกให้แล้วนะ ลบออกให้แล้วนะ โอ้มันก็มีแต่คลิปโป้เนาะอยู่หัน ไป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 
เอ๊ะลบล่าสุดจบลบออก แม่
อุ้ยสวยจังเลยใครเนี่ยโอ้โห โอ้โห สวยมากเลยโอ้โห โอ้โห แม่โน้ตอยู่ไหนแม่โน้ตอยู่ไหนแม่โน้ต คิดถึงแม่โน้ตไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหได้สองอันเลยอ่ะสุดยอดมาก
เพราะว่าอันนี้ อยู่ของน้องอันนี้ของหนู
โอ้ โอ้สวยมากเลย
อันนี้เพราะว่าได้ของอัง
สองอันของผู้ใด
ฮะ
อยู่หลังรถสองอัน
หนูอานะ
ขันไข่อ่ะ
เออของ นั่งบ่เอาได้ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรูปรถนั่งบ่เอาแต่เป็นตุ๊กตา
เออ
ตุ๊กตาอะไรอ่ะตุ๊กตาปะ ตุ๊กตา
จะเข้าเบายังเบาน้ำเมิดนั่นก็ได้เท่าแก่น้อยของใครเอามากินหน่อยน่ะ กินได้ไหมน่ะ
มันเผ็ดนะ
ฮะ
มันเผ็ดนะ
เผ็ดก็กิน
เผ็ดนะ
ไม่เอา
เผ็ดนะ มันเผ็ดเป็นรสสีแดง
ใครซื้อมา
ไม่มี ไม่มีไงป้าป้านั่นแหละ
มันเมื่อยมันเมื่อยกับพักผ่อนก่อนนะลูกเอ้ยพุ่นน่ะ
บ่ได้เด้
อืม
วันนี้บ้านในฮอดเป่าวันนี้บ้านในหาคลิปอยู่
แต่ละคนก็ตัวต่างกันเนาะอีนี่ว่าเจ็ดอีนี่ว่าท่านได้หา
เอาล่ะใช่ว่าในฮอดหาคลิปเนาะ
แต่ยังกินแรงเข้ามือนี่
เอาล่ะ จ้า
เอาลูกไปคืนเดี๋ยวนี้
เออ
ลูกใคร โอ้ พี่บอกไปว่าลูกใครคือเดี๋ยวนี้
พุ่นน่ะอุ้ยถ่ายตอนแล้ว เว้าแน่
โอ้แกช่อดอกไม้เหรอโอ้ช่อดอกไม้พี่ปอมแปม Happy Birthday เหรอ
อหย่าง ทีมรถ
ต้องใส่ถุง
เท้าทุงดำแล้วกองกองไว้ก่อนย่าย
พี่ปอมแปมมาลูกไปคืนเดี๋ยวนี้
ลำเพลินลำเพลินลำเพลินโอ้ลำแพนเรียกชื่อผิด ลำแพนลำแพนลำแพนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
รักไหล
เริ่มไปจักทุ่มนี่ ฮะ เริ่มไปจักทุ่มป้าแปม
ทุ่มหนึ่ง
สอบล่ำเลยบอกบ้านี่เธอได้ก่อนล่ำบ่
บอเดี๋ยวให้ซ้อมน้ำพี่ก้อย
โอ้
เบื้องหน้าเรามีสะท้อนหน้าพอกันใช่ดิ
หืม
มีหลักฐานค่ะเอาไปจัดการเลย
อะไร เรียกมาซิมเนี่ย
แกงไข่
ถ้าแกหน่อย
ยี่บอกมาซิมเหรอ
ฮ่า ฮ่าโดนดีแน่ๆ
โอ้โห ปู
ไม่ใช่ มันเป็นของเล่น
โอ้ว่าแม่นปูตาการใช้ปูพะนะเอามือ
ติงเป็นหนูหน่อย
โยนมาทำไมอ่ะ
อะไร แม่แพนเอาไปไม่เอาต้องเอาลูก
เออ โยนมาเองเนาะ
อ่ะชิมสิ
ซิมสิ
รสใหม่
โอ้โหอร่อยมาก ขอบคุณขึ้นมาพี่น้องครับ